บิ๊กโจ๊ก-บิ๊กเต่าฮะ
กรณีบิ๊กโจ๊กนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะวันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พูดถึงกรณีที่ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กที่ชื่อว่าพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์หรือผู้การน้ำ
อืม
ซึ่งเป็น ผู้ต้องหาในคดี เว็บพนันมินนี่แล้วก็เป็นหนึ่งในลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กได้ไปฟ้องร้องที่ศาลอาญาทุจริตคือฟ้องบิ๊กต่อเนี่ยแหละฟ้อง
อืม ครับ แต่ไปฟ้องที่ศาลอาญา
ฟ้องศาลอาญาคดีทุจริต
ครับ
ฟ้องบิ๊กต่อตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ
ฮะ
เรื่องนี้นะครับทางบิ๊กต่อเนี่ยบอกว่าได้คุยกับทีมของบิ๊กโจ๊กมาถึงวันนี้ผมไม่ได้กังวลอะไรสีหน้าก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้ยอมรับว่ายังไม่เห็นในร่างคำฟ้องว่าฟ้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ
อืม
แต่จากการที่ได้คุยกับบิ๊กโจ๊กการฟ้องครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีเว็บพนันหรือเรื่องของการโยกย้ายพลตำรวจตรีนำเกียรติฉะนั้นนะอยากขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวสื่อสารไปยังประชาชนอย่าทำให้องค์กรตำรวจเนี่ยเสียหายนี่นะครับนะ
ไม่ฮะ สื่อสารอะไรฮะก็ตำรวจบิ๊กบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กซัดกันนัวสองวันสามวันมานี้ไม่เกี่ยวกับข่าวเลยนะ
ครับ ก็เขาให้สัมภาษณ์กันเอง
ให้สัมภาษณ์กันเอง
อ่า
นะฮะ
นี่นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ บิ๊กต่อในฐานะผบตรนะเบอร์หนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะบอกนะครับบอกว่าเนี่ย เรื่องนี้นะครับ ใครที่เจ๋งเนี่ยก็ต้องเก็บเอาไว้ของแท้ต้องออกมาพูดหรือเปล่านักเลงเขาไม่พูดกันหรอกตอบโต้กันในองค์กรมันเสียหาย
ไม่ ก่อนจะพูดคำนี้เนี่ย
เออ
นักข่าวไปหยิบยกคำพูดของบิ๊กโจ๊กมาก่อน
ครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเอาตำรวจยศอะไรมาเล่นผม
อ่า
ทำไมระดับพลตำรวจเอกเนี่ยที่เป็นอีแอบอยู่ข้างหลังไม่ออกมาพูด
ครับ
นักข่าวก็เลยไปถามผบตรว่าใครเป็นอีแอบ
อ่า
บิ๊กต่อบิ๊กต่อก็เลยบอกว่า เรื่องพวกนี้เขาไม่พูดกันหรอก
นักเลงไม่พูดกัน
นักเลงเขาไม่พูดกันหรอก
ตอบโต้กันไปมาองค์กรเสียหายนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เออ
ของพี่ไงที่จะพี่จะต้องไปชกทำไมอ่ะพี่ถามหน่อยพี่เป็นผบตรแล้ววันที่พี่จะขึ้นพวกเราก็เห็นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วองค์กรวัฒนธรรมองค์กรมันต้องเปลี่ยนแล้วพี่ต้องมันเรียกมาคุยจะให้มันเป็นอย่างนี้มันมันไม่ได้สู้กันด้วยด้วยงานครับพี่ก็ยังไม่รู้ว่าแอบอะคือใครพี่เคยแอบไหมล่ะพี่ให้สัมภาษณ์มาตลอด <laughs> งั้นมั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 นไม่ใช่ก็ต้องไปถามพี่โจ๊กเขาว่าว่าใครใช่ไหมมันมีใครแอบอะพี่พี่ต้องแอบเอาอย่างพี่พี่ไม่ต้องเป็นคู่ชกด้วยเหรอคือเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารหรือการตอบโต้กันน่ะมันไม่ได้มีผลดีกันเลย ใครเจ๋งก็เก็บไว้เด็กของของแท้มันต้องมาพูดอ่ะพี่ถามหน่อย นักเลงเขาไม่พูดกันหรอก แต่นี่มันต่อโต้กันไม่เอาแล้วองค์กรเสียหาย
อ่านะครับ
ฮะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยบ่ายนี้เรียกรองผบตรทุกคนมานั่งคุยกันรวมไปถึงท่านรองผู้การผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยบิ๊กเต่าเนี่ยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะฮะมาคุยด้วยนะครับ
แล้วเอาบิ๊กโจ๊กมาด้วยเอาคู่กรณีมาด้วยมาเจอกันทั้งสองคน
มา เออ เหมือนมาหย่าศึกหรือเปล่า
มาหย่าศึก
นะครับ
อันนี้ต้องมองเป็นสองกรณีอย่างนี้นะบรรจงนะ
ครับ
เอ่อรองเต่าเนี่ย เขาเอ่อเขาพยายามบอกว่าผมไม่ได้มันไม่ใช่ศึกสีกากี
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นการเป็นเป็นการปัดกวาดเช็ดถูบ้านตัวเอง
ครับ
นะตำรวจเนี่ยมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงจากประชาชน
ครับ
จากภาษีประชาชน
อืม
ก็ไม่ควรจะไปหากินกับพวกเว็บพนงเว็บพนันออนไลน์อะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเอามาทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมันมีเงินของภาษีทำงานอยู่แล้วไม่ต้องไปเอาพวกนี้มานะฮะและตำรวจไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมนี่คือสิ่งที่บิ๊กเต่าพยายามสื่อสารมาตลอด สองสาม วันนี้
ครับ
นะครับส่วนบิ๊กโจ๊กนั้นพยายามบอกว่าเรื่องนี้ มันเป็นการ ดิสเครดิตกัน
อ่า
เพราะว่ากันตามตรงกันยาตุลาเนี่ยมันก็น่าจะถึงคิวบิ๊กโจ๊กแล้วที่จะขึ้นเป็นผบตรหรือเปล่า
เพราะว่าบิ๊กต่อเกษียณ
อ่าเพราะบิ๊กต่อเกษียณเพราะนั้นมันก็เลยเป็นมันเหมือนกับเป็นการตัดแข้งตัดขากันแล้วก็ทำไมต้องเอาตำรวจยศแค่พลตำรวจตรีมาใส่กับผมทำไมอีแอบตัวจริงยศพลตำรวจเอกไม่ออกมาชนเลยนี่คือสิ่งที่
อ่า ครับ ครับ อ่า
ประชาชนทั้งประเทศได้ยินข่าวนี้
ครับ
นะจนกระทั่งวันนี้ บิ๊กต่อก็เลยต้องออกมาว่าเดี๋ยวต้องเรียกสองคนนี้มาคุยกัน
อ่า คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าผมเนี่ยยังไม่ได้โดนข้อกล่าวหาใดๆนะ
อ่ะ
วันนี้บิ๊กต่อเองก็บอกเช่นเดียวกันนะครับ ว่า
ว่า
บิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดี ตอนนี้ก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์
อ่าทั้งมาตราหนึ่งสี่เก้า
นะ
หนึ่งห้าเจ็ดยังไม่ได้แจ้ง
ครับ
หนึ่งสี่เก้านี่ประหารชีวิตนะมันจงนะ
หนึ่งสี่เก้าก็คือเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับสินบน
เออ
เรียกรับผลประโยชน์อื่นใดโทษหนักนะฮะครับ
โทษหนักนะ นะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยบิ๊กต่อบอกแล้วว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครเลยนะครับกับบิ๊กโจ๊กเลยและที่สำคัญวันนี้นายกก็ออกมาพูดด้วยนะครับเนี่ยนายกเนี่ยออกมาพูดว่าอะไรฮะว่าเออ
ครับ อืม
คือเราไม่อยากเห็นตำรวจผู้ใหญ่ออกมาทะเลาะกันผ่านสื่อนะครับ
อืม บอกว่าเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว
นะ เออ
ควรที่จะทราบว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะครับ
เรื่องนโยบาย
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าคนที่โดนกล่าวหาวันนี้ก็ยังไม่ถือว่าผิดกฎหมาย
ที่ดีไม่ดี
อืม
ย้ำตลอดว่าต้องให้ความเป็นธรรม แต่การใช้สื่อตอบโต้ไปมา ผมก็ไม่อยากให้ทำนะ
ครับ
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ให้รถที่มีปล่อยไอเสียออกมามีมีน้อยลงนะครับปริมาณลดลงไปอย่างชัดความไว้วางใจความมั่นใจในความปลอดภัย ก็จะลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้อยากให้จริงๆแล้วเนี่ยมีการพิสูจน์โดยเร็วนะครับโดยใช้กฎหมายเป็นหลัก ก็ให้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วยเหมือนกันนะครับที่ถูกกล่าวโทษด้วยนะครับ
การแถลงตอบโต้กันผ่านสื่อมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำรวจ
ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะครับควรที่จะทราบว่าอะไรควร
ครับ
นะฮะคือเรื่องนี้ก็อย่างที่ผมบอกมันแบ่งเป็นสองเรื่อง
อืม
เรื่องที่หนึ่งว่ามันไม่ใช่ผู้ตำรวจระดับผู้ใหญ่มาเถียงกันเรื่องหมูหมากาไก่
ครับ
มันมีการตั้งข้อหากันน่ะ
อ่า
ตั้งข้อหากันออกสื่อ
ครับ
นึกออกไหมฮะเพราะนั้นมันต้องทำเรื่องนี้ให้ปรากฏ
ครับ อืม
ไม่ใช่จับมาสมานฉันท์คืนดีกัน
ครับ
และเรื่องนี้ก็เงียบหายไปเพราะนั้นมันมีการตั้งข้อหากัน
ครับ
นะฮะว่ามีตำรวจผู้ใหญ่พัวพันกับเว็บพนันออนไลน์มีบัญชีม้ามีการโอนเงินโอนทองเพราะนั้นต้องทำเรื่องจริงความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏ
ครับ
มันไม่ใช่ปรากฏการณ์คนเดินชนกันแล้วต่อยกันนะ
ครับ
มันเป็นปรากฏการณ์การตั้งข้อกล่าวหาการทุจริตต่อหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นนายกก็ดีผบตรผบตรก็ดีเวลาจะพูดเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเอาตำรวจสองคนมานั่งคุยกันดีๆแต่ว่ามันต้องสอบสวนสืบสวนไปด้วย
ครับ อืม
แต่วันนี้ทั้งฟังทั้งผบตรฟังทั้งนายกก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาใดๆเลยนะครับ
ครับ
อ่ะ
ทีนี้ถ้ามอง
ทนายของบิ๊กโจ๊กอ่ะ
มองกันไปยาวๆสักหน่อยนึงเนี่ยนะฮะที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นการดิสเครดิตผมเนี่ยเพื่อหวังผลในอนาคต
ฮะ อืม อืม
นะฮะมันก็มองไปถึงหลังจากที่บิ๊กต่อเกษียณ
อ่า
บิ๊กโจ๊กเนี่ย อายุราชการเนี่ยเหลืออีกถึงปีเจ็ดสี่อ่ะนะฮะ
คือเหลืออีกเจ็ดปีอ่ะ
เหลืออีกเจ็ดปีแต่ว่าเนี่ย หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีเครือข่ายเว็บพนันมินนี่
อืม
หัวหน้าคณะก็คือพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์
เออ
รองผบตรอีกท่านหนึ่ง
ฮะ
ท่านเนี้ย อายุราชการเนี่ยหมดปีหกเก้า แล้วท่านก็เป็น หนึ่งในแคนดิเดตที่จะขึ้นด้วย
คือปีนี้ต้องประชันกับบิ๊กโจ๊กแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดข้อสงสัยใช่ไหม เออนี่แหละฮะ
ขณะที่ถามว่าเนี่ยนะฮะหลังจากนี้อ่ะบิ๊กโจ๊กถ้าเกิดว่าปปชเนี่ยเขามีการไต่สวนแล้วมีมูล
อืม
แล้วเขามีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือส่งสำนวนกลับมาให้ตำรวจแล้วตำรวจทำคดีเองเนี่ย
อืม อืม
บิ๊กโจ๊กก็ต้องสู้คดีถูกไหมฮะ
ก็ต้องมีทนายสิ
ต้องมีทนาย
แล้วเราก็จะเห็นว่าหลังจากเกิดข่าวนี้ทนายอนันตชัยหายไปเลย วันนี้โผล่มายังฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะ
เออ
ทีแรกเนี่ยผมก็ถามทนายตั้มสิทธาเพราะว่าก็สนิทกับบิ๊กโจ๊ก
เออ อืม
ว่าเอ๊ะทนายตั้มจะรับทำคดีไหมทนายตั้มปฏิเสธแล้วไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยว
ไม่ทำ อ่า ก็เหลือทนายอนันตชัยคนเดียวที่เคยให้สัมภาษณ์เคียงคู่บิ๊กโจ๊กมาตลอดนะฮะ
ผมก็ถามว่า ผมก็ถามว่าเอ๊ะทนายอนันต์ชัยเนี่ยเขาจะทำไหม อันนี้ทนายตั้มเล่าให้ฟังบอกว่าไม่พี่อนันต์ชัยไม่ทำหรอก
อ่าไม่ทำเหรอฮะ
ไม่ทำ
อืม
น่าจะเป็นทนายคนอื่น
ครับ
นะฮะแต่วันนี้ก็มีนักข่าวไปถามทนายอนันต์ชัย
อ่า
ทนายอนันต์ชัยชัยเดชฉายาทนายกระดูกเหล็ก บอกว่าเนี่ยนะ จะไปเป็นทนายให้บิ๊กโจ๊กหรือไม่ผมยังไม่ได้รับการติดต่อมานะฮะ แต่
เคยเคยเคยอยู่กับท่านเนี่ยก็อยากจะบอกว่า
มีสายของบิ๊กโจ๊กโทรหาผมสามครั้งผมยังไม่ได้รับสาย
อ๋อ
คือตามตามที่เราดูอ่ะ
ผมกำลังยุ่งอยู่
ครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
และผมก็ยังไม่ได้โทรกลับไป
อืม
มันไม่เกินความคาดหมายของเรา
นะฮะ แต่เชื่อว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีดีอยู่ในตัวและเอาตัวรอดได้
เพราะเราเคยคาดหมายไว้แล้วว่า ประมาณเดือนกุมภาหรือมีนาเนี่ย
อืม
อยากฝากบอกหากใครจะมาเป็นลูกความผมต้องมีสามเรื่องหนึ่ง
เหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นและมันก็เกิดขึ้นจริงแต่มันก็เกิดขึ้นเร็ว
อืม
ต้องให้ใจ
นะครับ
ครับ
สองต้องให้เกียรติ
ครับ
สามต้องให้ความจริง
แน่
อ่า
ทนายทุกคนก็ต้องการแบบนี้ฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย สามข้อ
ครับ
ซึ่งในส่วนของท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยผมก็อยากจะฝากเตือนนะผู้ใหญ่อย่าไปปรามาสท่านนะครับ เสือเนี่ยมันอยู่ในป่าเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเขี้ยวเล็บนะครับ มีเขี้ยวเล็บแล้วเนี่ยท่านก็ต้องมีดีนะฮะผมว่าในใจผมผมคิดว่าท่านก็มีดีแต่ว่าดีของท่านเนี่ยท่านจะออกมาเมื่อไหร่แค่นั้นแหละแต่ผมอยากจะบอกงี้ครับว่า ใครจะเป็นลูกความผมเนี่ยต้องคำนึงถึงสามอย่าง หนึ่ง ต้องให้ใจผมก่อน สองต้องให้เกียรติผมด้วย สามต้องให้ความจริงผม ผมจะได้แก้ ข้อกล่าวหาได้ถูกต้องก็ไม่ได้
ฮะ
ครับก็พูดกว้างๆในหลักการ
กว้างๆแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปทำให้
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือว่าจะไปทำให้ที่พูดอย่างนี้ <laughs>